สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIB Gamer แล้ววันนี้เราก็มาเจอกันในเกม Simon on desk การกินอาหารของ Simon ดูสิว่าเรื่องราวการกินของ Simon จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยครับอ๋อฉันนั่งคนเดียวอยู่บนเก้าอี้อันใหญ่อาหารมากมายอยู่บนเก้าอี้เอ้ยไม่ใช่อยู่บนโต๊ะไอ้บ้าเอาละเดี๋ยวลองกินเบาๆไปก่อนเริ่มจากแฮมเบอร์เกอร์
I'm so hungry.
I'm so hungry นายควรจะกินแฮมเบอร์เกอร์ก่อนอ่ะนายหิวนี่งำโอเค
Mmm, good tasty.
โอ้กูจีจีอร่อยจังเลย Simon ต่อไปนายควรจะกินพริกพริก spicy นะพวกอามัม
Ah! This is freaking spicy!
<laughs> เออเออ
Ah!
เผ็ดจริงๆเผ็ดจริงๆต่อไปฉันจะให้นายกินข้าวปั้นดูซิว่านายจะชอบไหมมัมอ้าวไม่พูดอะไรเลยเหรอมัมขออีกรอบนึงอ่ะเออมันกินเฉยๆว่ะต่อไปเป็นโดนัทโดนัทอ้ำโอเคก็ปกติดีต่อไปกินขี้แล้วกันนะโอ้โหเกือบตกใส่ปาก Simon นายจะลองกินอึดูไหมปึ๊บอือหือ
Oh, this is very tasty! I want to vomit.
โอ้โหมันอ้วกแตกฮะกินขี้ไปโอ้โอ้โหและนี่ก็คือน้ำเขียวอือเอาละโอ้โหโอ้โหน้ำอ้วกของมันเอาเอาเคลียร์โต๊ะหน่อยเคลียร์โต๊ะหน่อยรู้สึกว่ามันจะกินอ้วกกลับเข้าไปในตัวต่อไปดื่มน้ำสักนิดนึงอ่ะฉันจะฉันจะเปิดน้ำลงมาอ่าเอาน้ำล้างสักหน่อยน่าจะดีขึ้นเอ่ออ่ะน้ำใส่ปากมานิดนึง <laughs> โอเคอ๋อมันมีแก้วไอ้บ้านี่ไงแก้วอ้าวอ่านายควรจะดื่มน้ำสักหน่อยนะเอ้าแก้วยังไงวะเนี่ยเอ้าหยิบไม่ได้เลยเหรอแก้วอ่ะไอ้นะไอ้นะมานี่มานี่มานี่เออเออแก้ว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 อยู่นี่แก้วอยู่นี่ปึ๊บปึ๊บเอาแก้วมาเอาแก้วมาโอเคโอเคโอเคอ่าอ่าอ่าแก้ววางยากวะเออเปิดน้ำใส่โอเคเมื่อนายมีแก้วแล้วเฮ้ยเมื่อนายมีน้ำแล้วก็นายก็มีแก้วและฉันจะเอาน้ำโอ้โหมันยากเหรอวะน้ำใส่ปากอ้าว
Oh, this is very tasty. I want to vomit.
โอ้โหอ้วกอีกแล้วไอ้บ้าฉันให้แกกินแก้วเองนะแกจะอ้วกทำไมโอ้โหอ้วกเริ่มเยอะฮะ ต่อไปเป็นจาน โอ้จานหรือเรือวะเนี่ยอ่ะกินจานเข้าไป
Oh, this is very tasty. I want to vomit.
<laughs> โอ้โหโฟนฟอร์เมดโอ้โหอ้วกแตกอีกแล้วโอ้โหแล้วอ้วกแม่งก็ไหลเข้าในตัวเองฮะตอนนี้ โอ้ไม่ไม่โอ้โหนี่มันอะไรกันวะเนี่ยถ้ากดตัวทาสเนี่ยเป็นยังไงวะ ถังขยะเหรอ เอา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นชิบหายแล้วจะเคลียร์ยังไงวะเนี่ย เอาฉันจะเคลียร์โดยใช้ไอ้พวกนี้เคลียร์ นี่นี่โอ้โหมัน
Oh, this is very
มัน มันเดมันแดก
tasty.
แก้วเข้าไปอีกแล้ว
I want to vomit.
ฉันต้องการเคลียร์ออกไอ้บ้านี่ทำเลอะเทอะมาอีกเอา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  อ่ะ โอเคน่าจะดีขึ้นต่อไปอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ น้ำอะไรก่อน น้ำขี้เหรอ โอ้โห อ่ะลองกินดูดิ ไอ้หมอนี่น่าจะกินไม่ได้ไง <laughs> เออเดี๋ยว ถ้างั้นเราลองจะเคลียร์ดูตรงนี้นะไม่แน่ใจว่า task นี่ไม่น่าจะได้ลอง restart ดูสิ
I'm so hungry.
เออ I'm so hungry เอาละ ต่อไปอะไรวะเนี่ย ซอส นี่นม โอเค นายไม่น่าได้กินแต่ตุ๊กตาหมีจะกินยังไงวะอ๋อ Jelly Bear มัมมัม โอเค Jelly Bear เอ่อ Jelly Bear ผสมนม อ้าว ไอ้บ้าผสมนม เอ่อช็อกโกแลตอ่านี่น่าจะเป็นของดีที่นายชอบ
Mmm, good tasty.
Good Tasty อันนี้อะไรวะเนี่ยโลงศพเหรอ อะไรวะ Simon ลองกินดู
Oh, this is very tasty. I want to vomit.
I want to vomit vomit โอ้โหเรียบร้อยฮะอ้วกมาอีกแล้วว่ะฉันต้องมานั่งเก็บอ้วกให้นายอีกแล้วนะ Simon ต่อไปพิซซ่าโอ้โหพิซซ่าแช่อ้วกฮะ ลองกินดู เอา ไปไหนแล้ววะพิซซ่า พิซซ่ากับอ้วกอ่ะ มันกินเฉยๆอะมันไม่รู้สึกยังไงอ่าต่อไปเฟรนช์ฟราย อ่ะ เฟรนช์ฟราย โอเค เออ ขอเคลียร์โต๊ะหน่อย อ่ะต่อ
I'm so hungry.
ต่อไปบลัดให้กินบัตรเป็นไงวะ เอ้า เอ้าบัตร บัตรโดนไฟลวก ไอ้ชิบหาย <laughs> บัตรโดนพระอาทิตย์ลวก Mister Sun โอ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวฉันช่วย เอ้า โทษทีฉันช่วยไม่ได้ว่ะ โอเค บลัดอยู่เฉยๆอ่า Simon กินบัตรนี้จะเป็นยังไงวะ
Mmm, good tasty.
โอ้กูจะดี โอ้โห บัตรโดน Simon กินสองตัว
Mmm, good tasty.
อันนี้อะไรเอ่ย เอ๊บ ขนม
Mmm, good tasty.
ต่อไป black เฮ้ย black hole เอ้า I'm so sorry นี่มัน black hole นี่หว่า Oh my god เรียบร้อยฮะ โดน black hole ดูดเรียบร้อย เฮ้ย ตายหมด
I'm so hungry.
ต่อไป Vice Vice อะไรวะ ฮะ พาฉันไปไหนก่อน What ไปไหนวะ หาย เฮ้ย กลับมา
I'm so hungry.
ไอ้นี่คืออะไร เครื่องหมาย question mark ฮะ อะไรวะเนี่ย เอ่อ อ้าปากสิ เฮ้ย คอม คอม คอมฉัน ไอ้บ้า โอ้ my god ไม่ โอ้ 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 พัง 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 เรียบร้อย Missus Weird From Oh my god Oh my god
I'm so hungry.
I'm so hungry โอ้ เมื่อกี้อะไรวะ อันนี้อะไรก่อน เฮ้ย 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 อ้าว อ้าว ว้าเลือดออกปากตายฮะ ไม่ ฉันทำอะไรผิด โอ้โห เอา
I'm so hungry.
ไอ้นี่คือที่ตัดใช่ไหม แล้วอันเนี้ย อ๋อ พระอาทิตย์เดี๋ยวไว้ที่หลัง อันนี้อะไร พอซ่า ตัวอะไรวะ พอซ่า กินดูดิ พอซ่า เออ อ้วก อ้วกไหม โอ้โห อ้วกเป็นสีแดง เออ เออ อื้อหือ ยังไม่ตายนะ อ้วกเป็นสีแดง ออกเป็นเลือด แดนดี้ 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 ลองกินดูดิจะเป็นไง
Oh, this is very tasty.
<laughs> I want to want มันเออ
I want to vomit.
อ้วกเป็น อ้วกเป็นสีเขียวอีกแล้วฮะ โอ้โห สีเขียวผสมสีแดง โฟลิฟ โฟลิฟ ต่อไปคือโฟลิฟ เฮ้ย อ๋อ เจ้าโฟ เจ้าโฟ ไม่ใช่โฟลิฟ โฟ อือหืออ้วกอีกแล้ว เอาอะไรมาให้ฉันกิน โอ้โห โอ้โห เอาแล้ว แล้วพระอาทิตย์ตกลงในคอฮะ เอาพระอาทิตย์กินพระอาทิตย์เข้าไป ดูที่โอ้โห อ้วกอ้วกเป็นสีเลือด พระอาทิตย์ โอ้ my god กินเข้าไปอีก โอ้โห พระอาทิตย์ตกใส่ปากสองที เอาอ้าปากอ้าปากอ้วกให้เต็มที่อ้วกให้เต็มที่ Simon โอ้โหอ้าอ้าอ้าไว้อ้าไว้ <laughs> โอ้เรียบร้อย
อ
เรียบืร้อย Simon
ม อร่
โอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ
อย
Simon Eat นะครับ Eat World นะโอ้กินทุกอย่าง กินทุกอย่างในโลกนี้ และอะไรกินได้บ้าง กินไม่ได้บ้าง น้องๆจำกันได้ไหม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Simon ที่ตะกะกินไม่เลือกนะก็ เอ่อหวังว่าถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PJIB GAMER ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่จิ๊บจะให้กินขี้อีกทีนะเออน่าจะดีสำหรับสุขภาพ อ่ะมัม เรียบร้อย เราจากลากันไปด้วยอ้วกนี้แล้วกัน bye bye เอออ้วกกำลังกินกลับมากินเหมือนเดิมไอ้บ้า